รวบตึงความน่ารักใบเฟิร์นส่งตรงจากเกาหลีพร้อมแคปชั่นสุดเสี่ยว ยังคงสนุกลั้นลากับแก๊งผู้จัดการส่วนตัวอยู่ที่แดนกิมจิ ประเทศเกาหลีใต้ สำหรับนางเอกหน้าสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่หลังจากโหมทำงานหนักมายาวนาน ก็ได้ใช้เวลาพักผ่อนกับทริปเที่ยวต่างประเทศในรอบหลายเดือน พร้อมสาดความน่ารักสดใส ทักทายเหล่า FC เป็นประจำ แต่ที่ทำแฟนๆฮือฮาคือแคปชั่นของเธอที่เสี่ยวสุดๆจะมีอะไรบ้าง วันนี้เราได้รวบรวมเอาไว้ให้แล้วค่ะ ไอติมอันละลาย ID ไลน์อะไร แฮชแท็กมาแล้ว แฮชแท็กเสี่ยวสู้ผู้จัดการ SS3 คงเป็นได้แค่ทางผ่าน เพราะบ้านเราติดถนน แฮชแท็กเสี่ยวสู้ผู้จัดการ SS3 อย่าเรียกว่าโสด ให้เรียกว่าคนโปรดยังไม่มา แฮชแท็กเสี่ยวสู้ผู้จัดการ SS3 อาจจะไม่ใช่เค้กที่นุ่มฟู แต่จะเป็นเนื้อคู่ที่นุ่มนวล แฮชแท็กเสี่ยวสู้ผู้จัดการ SS3 หน้าตาแบบน้อง ควรมีเจ้าของแบบพี่ แฮชแท็กเสี่ยวสู้ผู้จัดการ SS3 นอกจาก Follow IG ช่วย Fall in Love with me ด้วยได้ไหม แฮชแท็กเสี่ยวสู้ผู้จัดการ SS3 หัวใจพี่อยู่ไหน อยู่ข้างซ้ายหรือข้างหนูคะ แฮชแท็กเสี่ยวสู้ผู้จัดการ SS3 เบื่อแล้วหน้าฝน ตอนนี้สนแต่หน้าเธอ แฮชแท็กตกทั้งวัน แฮชแท็กเสี่ยวสู้ผู้จัดการ SS3